โอเคนะครับก็ในคลิปนี้นะครับผมจะมาสอนท่านผู้ชมหาคีย์สคริปต์ของค่าย Thunder Z นะครับในตอนนี้ก็นำระบบคีย์เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับขั้นตอนแรกนะครับให้ท่านผู้ชมเลือกเป็น Loot Lab ตรงนี้นะครับแล้วก็หลังจากนั้นผมแนะนำให้ท่านผู้ชมเลือกเป็น 12 ชั่วโมงนะครับตรงนี้เลยนะครับหลังจากที่เลือกเสร็จแล้วนะครับกดไปที่ get key นะครับผมมันจะทำการ copy link ให้เรานะครับก็ให้ท่านผู้ชมออกจากตัวรันนะครับแล้วก็เข้าไปที่ Google Chrome ได้เลยนะครับผมเมื่อเข้ามาที่ Google Chrome แล้วเนี่ยนะครับช่อง search ด้านบนนะครับผมให้ท่านผู้ชมนำลิงก์ที่ copy มาเมื่อสักครู่นี้มาวางแบบนี้แล้วก็กด enter ไปได้เลย มันก็จะเข้ามาที่หน้าเว็บแบบนี้นะครับให้ท่านผู้ชมกดไปที่ continue นะครับผมถ้ามันเด้งไปเว็บอื่นไปว่าโฆษณานะครับทุกคนกดเข้าไปใหม่แล้วก็กดเข้าไปใหม่เรื่อยๆนะครับผมกดเข้าไปเรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะเจอลิงก์แบบนี้นะครับที่มันเขียนว่า Loot Lab Checkpoint นะครับทุกคนนี่เลยนะครับมันจะเป็นรูปร่างหน้าตาแบบนี้นะครับก็ให้ท่านผู้ชมทำภารกิจของมันได้เลยนะผมภารกิจก็จะอยู่ตรงนี้นะทุกคนก็กดเข้าไปแล้วก็กดปิดออกมานะครับถ้ามันไม่ขึ้นเลขนับแบบนี้นะครับผมให้ท่านผู้ชมทำการรีเว็บไซต์นะครับ แล้วก็กดไปใหม่ แล้วก็กดปิดนะครับ ต้องให้มันมีเลขนับถอยหลังแบบนี้นะทุกคน ก็รอให้เลขนับถอยหลังเนี่ยนะครับผมมันสิ้นสุดนะครับ มันจะเป็นติ๊กถูกสีเขียวนั่นเองนะครับ หลังจากที่มันนับถอยหลังเสร็จแล้วเนี่ยนะครับผมมันก็จะเป็นติ๊กถูกแบบนี้นะครับ ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ unlock content ตรงนี้ได้เลยนะครับผม มันก็จะกลับมาที่หน้าเว็บเดิมนะครับ แต่ที่สังเกตเลยนะครับ ตรงนี้ก็จะเขียนว่า checkpoint 2 to 2 นั่นเองนะครับทุกคน ให้ท่านผู้ชมกดไปที่ continue ใหม่อีกรอบหนึ่งแล้วก็กดปิด กดไปใหม่นะครับผมก็กดไปใหม่เรื่อยๆนะครับผมจนกว่าเราจะเจอหน้าเว็บแบบนี้นั่นเองครับหลังจากนั้นก็ทำเหมือนเดิมได้เลยนะผมทำตามภารกิจของมันนะครับกดเข้าไปกดปิดออกมานะครับแล้วก็รอเลขมันนับนั่นเองนะครับถ้าไม่มีเลขนับถอยหลังนะครับก็ให้ชมกดรีเว็บไซต์นะครับผมหลังจากที่นับถอยหลังเสร็จแล้วนะครับก็กดไปที่ unlock content นะครับผมนี่นะครับผมอันนี้ก็จะเป็นคีย์ของเรานั่นเองนะครับคีย์ของเราก็จะขึ้นมาในช่องตรงนี้นั่นเองนะครับเราก็สามารถกด copy ได้เลยนะครับผมแต่ก็ระวังเรื่องโฆษณาด้วยนะทุกคนเพราะว่าโฆษณามันเยอะนิดหน่อยนะครับก็กด copy ไปนะครับผมนี่นะครับมันก็จะเขียน copy แบบนี้แล้วก็มีอีโมจิถูกใจนั่นเองนะทุกคนก็หลังจากนั้นเนี่ยนะผมก็กลับไปที่ตัวรันนะครับผมแล้วก็นำคีย์นะครับที่ copy มาจากเว็บที่แล้วนะครับผมมาวางในช่องตรงนี้นะครับผมหลังจากนั้นก็กดไปที่ redeem นะครับหลังจากนั้นมันก็จะตรวจสอบสักแป๊บหนึ่งนะครับผมแล้วก็จะสามารถเล่นได้แล้วนั่นเองนะครับทุกคนนี่นะครับผมในส่วนของหน้าต่าง10ก็จะขึ้นมาแบบนี้เลยนั่นเองนะครับก็จะเป็นประมาณนี้นะครับผมในส่วนของวิธีการหาคีย์ของค่าย Thunder Z Hub นั่นเองนะครับก็ลองไปหาคีย์ดูนะครับผมหาคีย์ได้ง่ายมากๆนั่นเองนะครับทุกคน